สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่บ้านญี่ปุ่นเข้าครัวจะพามาทำข้าวหมกไก่นะคะ สามีตุนเคยกินข้าวหมกไก่ที่ไทยมาแล้วนะคะ วันนี้ตุนก็เลยกะจะเอามา adapt เอ่อคนอยู่ต่างประเทศใช้สมุนไพรเท่าที่เรามีนะคะ ไปดูกันว่าทำยังไง คือของตุนจะง่ายมากสมุนไพรบางตัวตุนก็ตัดออกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ถ้าได้ยินเสียงแทรกเข้ามาไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเสียงพัดลมดูดอากาศ แล้วก็ตุนคั่วกำลังคั่วพริกไว้อยู่ แรกตุนจะใส่โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ใส่ประมาณสอง สองช้อนโต๊ะ นมกะประมาณเอาสี่ช้อนโต๊ะ จะใส่พริกไทยนะคะ เป็นพริกไทยดำ ประมาณที่เราชอบ แล้วก็เกลือ ตุนใช้เกลือฮิมาลายานะคะ เกลือชมพู แล้วก็ผงขมิ้นนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงกะหรี่หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นยี่หร่ากับเมล็ดผักชีป่นนะคะ ผสมกัน ถ้าเราเห็นสีมันมันยังซอฟต์ลงซอฟต์นิดนึงเราก็ใส่ผงขมิ้นเพิ่มนะคะ น้ำน้ำหมักเราเราก็จะใส่ไก่ลงไป ไก่นี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ตูนใช้พาสะโพก แต่ว่าตูนหาซื้อแบบที่มันติดกระดูกไม่ได้ก็เป็นพาสะโพกที่เลาะกระดูกออกแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติติดกระดูกได้ก็ดีนะคะ โอเค ตุนทุบอบเชยแล้วนะคะ ตุนใส่ประมาณหนึ่งก้านครึ่งนะคะ ตุนจะหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่เนยลงไป ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเพิ่มนิดหน่อย ตุนจะไม่ได้ทอดหอมนะคะ เพราะว่าตุนมีหอมเจียวอยู่แล้ว ตุนก็จะใช้แค่หอมนิดหน่อยเพื่อใส่ลงไปแบบ เอ่อ ในข้าวหมกเพิ่มกลิ่นนะคะ ใส่ไก่ที่เราหมักลงไปทอด โอ้ยสีสวยมาก ระหว่างที่ตุนทอดไก่นะคะ ตัวน้ำหมักที่เหลือ ตรงนี้ตุนจะใส่ข้าวลงไปคลุกนะคะ ข้าวตุนใช้ประมาณหนึ่งถ้วยตวง ประมาณสามร้อย สามร้อยกรัม สามร้อย สามร้อยห้าสิบกรัม ประมาณนี้นะคะ สีสวย แล้วก็จะกลับด้านไก่ อันนี้เราจะทำแค่พอเป็นสีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปหุงกับข้าวอีกรอบหนึ่ง ยังไงไก่ก็สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วง หลังจากที่ไก่เราได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่ขึ้น มาพักไว้ก่อนแป๊บนึง ไก่ขึ้นใส่จานพักไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดนะคะ ข้าวที่เราคลุกเมื่อกี้เอาลงไปผัด โอเค ต่อไปเราจะใส่น้ำกันนะคะ น้ำตุนใส่ประมาณหนึ่งถ้วย เมื่อกี้ถ้วยที่เราเอาตวงนะคะ เราจะใส่หนึ่งถ้วยแล้วก็อีกนิดหนึ่งอีกอีกประมาณ ห้าสิบถึงร้อย มิลลิลิตร เพิ่ม เพิ่มจากหนึ่งถ้วย โอเค หลังจากใส่น้ำนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไป ตุนจะใช้ด้านหนังคว่ำนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาหุงข้าว แล้วก็รอเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ ใช้ไฟใช้ไฟอ่อน ระหว่างที่เรารอข้าวสุกนะคะ เราจะมาทำน้ำอาจาดกันนะคะ ตุนจะใส่น้ำตาลทราย ใครมีน้ำตาลทรายขาวก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ แต่ตุนมีน้ำตาลทรายแดง ใส่ประมาณ สามช้อนชา ใส่น้ำอุ่น หรือใครจะเอาต้มก็ได้นะคะ แต่ตุนส, สะดวกใช้กา ตัวน้ำอาจาดต้องออกหวานเปรี้ยวนะคะ เค็มตัดนิดนึง ใส่เกลือนิดนึงนะคะ น้ำส้ม ใช้ rice vinegar สอง สาม สี่ กำลังดีเลย แล้วตุนก็จะใส่พริกแห้งนะคะ ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าก็ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ แต่ตุนไม่มีตุนก็เลย adapt ใช้พริกแห้ง ใช้ adapt ใช้สิ่งที่เพื่อนๆมีเลย อันนี้ตุนใส่แครอทเพื่อเพิ่มสีสัน เพราะตุนไม่มีพริกชี้ฟ้า ตุนเลยใส่แครอท โอเค แล้วก็ใส่แตงกวา นี่เป็นแตงกวาญี่ปุ่น ตุนไม่มีหอมแดงตุนก็ใส่หอมแขกนะคะ คือเรา adapt หมดเลย โอเค น้ำอาจาดเราก็เสร็จ ผักอาจาดเราก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวของเราก็หุงได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว สีเหลืองสวยงาม ข้าวหมกของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไก่ขึ้นนะคะ ข้าวเราก็จะมา คลุกนิดนึงนะคะ ข้าวหมกไก่ของตูนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยน่าทานโรยหอมเจียว ข้าวสีสวยงามมากเลย ตัวนี้จะเป็นตุ๋นไก่ที่ตูนตุ๋นไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นผักอาจาดที่เราทำกันเมื่อกี้ โอเค ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของตูนก็รบกวน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ